ไงปลาไปครับสองตัวปลากดไป ถ้าปลาได้อย่างงี้ฝั่งก็จะกันบ้านยากนะเพราะเราต้องแบบว่าหลบหอกเราไปด้วยนะครับ เอาไปหนึ่งสองสามหอก ปึ๊บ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 โอ้โหเรียบร้อย สวยๆยังไม่ได้ใช้ติมันไม่เสี่ยงเลยเด้ผมอยากหยุดเวลาสักหน่อยอ่ะมันต้องสิบห้าเลยเด้ นะเขามาแล้ว
Oh, every time I see you,
โอ้ โอ้ตรงนี้ไปเกิดแอะตายตามดอเรียไปเลย โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับให้คุณดูผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Heino นะครับเป็น skin จาก เอช โอ เค นะเป็น skin คู่รักนะ Heino กับดอเรียนะครับอ่า Eternal Chapter นะบอก skin นี้สวยนะ skin นี้เป็นเซ็ตคู่รักนะครับก็มาในธีมแบบวาเลนไทน์นะก็ถ้าเกิดเป็นของ Heino เนี่ยราคาแค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะถือว่า dump ราคามาให้สุดๆนะฮะอ่าก็จับจองเลยตอนนี้เราก็จะมารีวิว Heino เป็นหลักนะครับแต่จริงๆมันก็มีของดอเรียด้วยนะครับแต่ดอยคิดว่าเก็บไว้ก็ดีนะถ้าใครอยากเล่น main ดอเรียก็ดอเรียมันไม่มี skin สวยๆไงการจะเก็บไว้ก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับก็ซื้อเก็บไว้ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะมาครับมาสู่การรีวิวกันต่อดีกว่าสำหรับ Heino นะครับนี่ไงโอ้โหมาคู่กับดอเรียดอเรียใส่ skin อันนี้เราใช้เซตแบบดึกดำบรรพ์นะครับ รูนเวมพายสิบหกนะก็เน้นปลายโดนเยอะๆรีเลือดแน่นๆนะครับนี่เราเจอเป็นจินน่าโอ้โหเล่นง่ายๆนะเจอจินน่า มันกว่าจะสวดมนต์เข้ามาหาเรา เรา warp หนีไปแล้วจริงเรายืนชนได้แหละกดกดวีคสู้เอา นะครับ นอกนั้นแล้วก็ปาไกลๆไปขู่กดดันนะฮะ ปาให้โดนนะปาให้โดน ส่วนต้นเกมก็แนะนำเป็นร่างตีใกล้นะร่างตีใกล้มันดีตรงที่มัน damage มันดีนะ แต่ถ้าอยากจะ last shot ไงร่างตีไกลก็ปาได้สองหอกมันก็ last ง่ายกว่านะครับต้นเกม Heino เป็น mage ที่ทำอะไรไม่ได้นะหมายถึงแบบว่ามันไม่เหมือนอิคิกซี่ไม่เหมือนแบบอิกกี้นะแบบวิ่งไปแบบแล้วเผื่อได้ gank ได้ฆ่านะต่อให้มันไปปาโดนทีนึงอีกฝั่งก็หนีทันนะตัวมันไม่ impact นะต้นเกมเน้นฟาร์มให้ได้มากที่สุดนะครับดีสุดนะสำหรับไฮโน่ ต้นเกมก็ฟาร์มฟาร์มไปเถอะ แล้วก็รอดตายให้ได้นะครับ ทำไงก็ได้ให้รอดนะครับ กด weak ไปครับไม่ตายนะยังไงไม่ตายไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องซีเรียส คือต้นเกมง่ายๆนะถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆเลยถ้าจะโดนฆ่านะครับแปลงร่างเข้าไปโดยการโดดใส่นะแล้วกด weak แล้วก็ปาเก็บ stack ไปนะครับถ้าหนึ่งเนี่ยถ้าเราใช้โดนอีกฝั่งถ้าเกิดติด stack อยู่มันจะรีเลือดนะเพราะงั้นก็พยายาม ปาให้โดนบ่อยๆนะเลือดมันก็จะรีนะสับร่างตีใกล้นะครับ โอเคเราได้ ulti ไปละ ตอนนี้ห้าวได้นะมี ulti ละจะตายยากขึ้นเยอะอยู่ หน้าที่เราหลักๆใน fight คือโซนออกนะครับเนี่ยไปแค่ปาโป๊กยิ่งถ้าเราปาโดนตัวสำคัญเขาจะแบบเข้า fight ยากนะเขาจะติดหอกเราไว้ละเขาจะต้องแบบเดินรอหอกเราหมดก่อนถึงจะเล่นได้นะ ปาให้โดน carry ปาให้โดน jungle ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ เรายืนกันน่าจะได้แล้วแหละไม่น่ามีปัญหา โอ้โหมีให้หวาดเสียว
The continuation.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ยฮะ ไม่มีอะไรทำจริงๆตัวมันอะแบบว่างเน้นเคลียร์ creep ไว้เลยถ้ากดดันได้เยอะก็เคลียร์หน้าบ้านไปเลยนะครับ เนี่ยพยายามปาซ้อนสามหอกก็น่าจะได้ creep พอดีนะแล้วก็ได้เดินก่อนนะ
พร้อมแล้ว
ไปช่วยล่างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอได้เล่นบ้างถ้าเวลสี่แล้วอาจจะมีเล่นได้ เดินถ่ายเข้าไปแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนนะอย่างนี้ผมอาจจะยืนต่อนะผมปากดดันได้นะครับ แต่ไม่สี่นาทีฮะ
ขอโทษด้วย
ต้องวาร์ปไป ต้องไว้นะเล่นไฮโน่เอาปูนะครับบ่อยๆ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สี่นาทีแล้ว พอสี่นาทีแล้วเรามาช่วยยืนกดดันก็ดีนะตัวเรามันกดดันเก่งนะครับแต่ว่า ปาปาไป
The continuation of dreams. The pen moves with the heart, retrieving the old. Right. The continuation of dreams. Right. The continuation of dreams.
แต่เขาน่าจะอันติตัว สวดแล้วปะ
Right. The continuation of dreams. The pen moves with the heart.
โอ้เยอะห้าตัวนะครับตอนนี้
Right.
มาแล้ว
You have defeated an enemy.
อันหนึ่ง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
The pen moves with the heart. The pen leaves a mark.
ไม่ถึงฮะ
An enemy has been defeated.
คนเก็บงานให้ ยังไง
Your team has destroyed
โอ้เราไหลยาว ไงปลาไปครับสองตัวปลากดไป ถ้าปลาได้ไงฝั่งก็จะกันบ้านยากนะเพราะต้องแบบว่าหลบหอกเราไปด้วยนะครับไฮโน่มันก็มีจุดเด่นตรงนี้แหละตอนขึ้นบ้านมันง่ายนะถ้าเราได้เปรียบมันจะปลากดกดไปได้เรื่อยนะครับ แต่ว่าก็อย่าสูงเกินไปคุณหนีไม่ได้ <laughs> นะครับงานของเราคือปลากดนะ ปลาให้โดนต่อไปเรื่อยๆนะมันก็จะอีกฝั่งก็จะยืนยากนะ ยิ่งโดนเยอะก็ยิ่งหอกเยอะครับยิ่งแรงตามไปด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ปลาง่ายสุด เอาไปหนึ่งสองสามหอก ปึ๊บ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  โอ้โหเรียบร้อย สวยๆ
The continuation of dreams. The pen moves with the heart. Right.
ไปถอยกันถอยกันโหคลิปตั้นว่ะคลิปตั้นว่ะจริงเลย ตั้นเกิน อะไรครับ เรียบร้อย ถ้าผมกดเยอะไปว่ะเราถอยกันมาตั้งรับตั้งเดียว ยังไม่ได้เล่นนะ <laughs> ยังไม่ได้ใช้ติมันไม่เสี่ยงเลยเด้ผมอยากหยุดเวลาสักหน่อยอ่ะมันต้องสิบห้าเลยเด้ มาเขามาแล้ว เขาอยากจะให้มาเลยอ่ะมา มาใจกันเดี๋ยว ผมได้ตายไปเนี่ย อืมอืม อืมอันติสวย ไม่มีแล้วครับโชว์อันติเลย ไม่นะดอเรีย หนีมาดอเรีย
Oh, every time I see you,
โอ้ โอ้ตรงนี้ไปเกิดแอะตายตามดอเรียไปเลย ขอขึ้นเจาะเวทก่อนดีกว่าเกมนำปลาได้แรงๆเวลามีเจาะเวทนะครับ ยืนอีกแล้ว โอ้โห <laughs> โดนเบิร์ดหายไปเลย แปลกๆว่ะ
ชิบหายหมดแล้ว
ตอนนี้ไม่ไม่เนียนละตอนนี้เสียเปรียบละ <laughs> มามามาเอาจริงได้ละ
ในของเราถูกโจมตี
ไปครับ ตอนนี้ไม่มีเวลาให้เสียใจ พร้อมบุกอีกครั้ง เอ้กลับมาสู่การตั้งรับนะฮะไฮโน่นี่เหมาะสำหรับเกมตั้งรับสุดๆนะครับ เล่นเกมแบบว่าสายบู๊นี่ไม่ค่อยถนัดเลย เรียบร้อย ถ้าผมกดเยอะไปว่ะ เราถอยกลับมาตั้งรับตั้งเดียว
ระวัง
ตีดาก็ผมว่า ไม่ตีด้วยเหรอ แล้วเราอยากตีไหม เราก็น่าตีอยู่หรือเปล่า
Continuation of dreams. Right. The continuation of dreams. Adding an addition to
อืม
The continuation is complete.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Continuation of dreams. The pen tip leaves a mark.
อืม
The pen moves with the heart. Right.
อุ้ย
The continuation of dreams. The pen moves with the heart. Right. The continuation.
ได้จอเวทแล้ว น่าจะเริ่มแรงแล้ว
Pen moves with the heart. Right.
อุ้ย
Continuation of dreams.
เป็นเม็ด
Right. The continuation of dreams. Right. The continuation of dreams.
Your team has destroyed a tower.
อืม
ศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
อืม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พาไล่กลับบ้านรัวๆ อือหืออือหือ ผมยังไม่ได้หยุดเวลาเลยฮัลโหล เฮ้ยขอขอขอ ขอเพนด้าได้ป่ะเพื่อนขอเพนด้าได้ป่ะ เฮ้ยเขาให้ด้วย <laughs> เย้ใจดีจังเลย ขอบคุณครับ คุณน่ารักจัด <laughs> ยอดครับผมก็ขึ้นปกแล้วแต่ไม่มีภาพ mega kill อ่ะขึ้นคอร์คิวไปก่อนแล้วกันนะมันจบไวไป
My story. Readers include you.
สุดยอด น่ารักมากครับ ฉากเลย <laughs> อันนี้จัดฉากแล้วครับ ผมกดห้านะครับผมไม่ได้กดสิบนะครับกดกดห้าไม่เป็นไรครับได้ห้าก็เหมือนกันเลขห้ามันเพียงพอแล้ว ขอบคุณทุกคนมากที่มาช่วยนะฮะโอ้โหฝั่งนู้นก็ช่วยไม่ได้อะไรนะครับ Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับเงินคืนเป็น Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนมีเกมชนะให้เลือกเติมมากมายทั้งบนเว็บและบน LINE เติมคูปองบนเว็บเข้าไวไม่เกิน ห้า นาทีที่ Richman Shop นะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยดอเรียหรอก็ ปกติไหม โอ้ ก็ดูดีนะ แต่ท่า warp ของดอเรียดูจะดูดีกว่านะ เพราะมี warp ไปหาไฮโน่ด้วย ของไฮโน่ไม่มีปะ ถ้าได้ warp ดูเหมือนจะไม่มีนะ อ่าใช้ได้ใช้ได้ได้ ก็ประมาณนี้มีผู้ชายมารับครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิว Heino นะครับ skin ใหม่นะฮะ Eternal Chapter นะ ก็บอกเลยว่า skin นี้เป็น skin ที่ราคาถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับ skin ราคาประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้า ได้เอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างเต็มนะครับอ่า แล้วก็ skin คู่อย่างดอเรีย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ skin เอฟเฟกต์สวยมากด้วยนะครับอ่าสำหรับดอเรียก็เป็น skin คู่ที่ดีมากๆนะสำหรับสอง skin นี้นะราคาก็ใช้ได้นะ แต่ย้ำว่าต้องซื้อในช่วงกิจกรรมนะถ้าคุณซื้อนอกกิจกรรมผมว่าราคาเป็นพันกับเก้าร้อยกว่านะจะแพงไปหน่อยนะครับแต่ว่าข้อเสียของ skin นี้ก็มีอย่างเดียวครับก็คือมันไม่พูดไทยนะมันเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงคำว่าหอกแห่งโชคชะตาแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้และการสำหรับการรีวิวนะครับครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนคลิปเราต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้ละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน